สวัสดีครับ วันนี้ ก็ จะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง All New รถผมเอง หลังจาก คลิปที่แล้ว ประมาณกลางปีที่แล้ว ที่ว่าใช้เกินแล้ว สีน้ำมันเครื่องจะเป็นยังไง สำหรับเครื่องยนต์ดีเซล มันจะดำมากน้อยขนาดไหน อันนี้ก็ ใช้เกินมา 5,000 กว่าโลครับ จากปกติ ผมจะถ่ายอยู่ประมาณ คือน้ำมันเครื่องทั่วไปประมาณไม่เกิน 7,000 โล อันนี้ผมใช้ เกินประมาณ 12,000 กว่าโลแล้วครับ เดี๋ยวดู เปิดกันให้ดูสดๆเลยว่าสีน้ำมันเครื่องเป็นไง แล้วมันจะ เหนียว หนืดอะไรขนาดนั้น นี่รถเพิ่งสตาร์ทออกมาจากหลังบ้าน นี่ให้ดูน็อตนะ ยังไม่มีการถอดไม่มีการอะไรทั้งสิ้น เดี๋ยว ประแจก่อน เปิดให้ดูกันสดๆเลย แป๊บหนึ่ง ขออนุญาตวางแป๊บหนึ่ง นี่ครับ คลายน็อตแล้ว ให้ดูเลยว่า น้ำมันเครื่องเป็นยังไง เหนียวหนืดไหม สีจะเป็นยังไงนี่ออกมาแล้ว นี่ครับ นี่ครับ เห็นไหม เกินมา 5,000 กว่าโล เดี๋ยวดูสีน้ำมันเครื่อง เนี่ย เห็นไหมครับ มันยังไม่ดำถึงขนาดที่ว่าเป็นข้นอะไร นี่เป็นออกสีน้ำตาลเข้มๆ เพราะว่ามันเกินมาเยอะ คลิปที่แล้วมันเกินมาประมาณ 3,000 โล คลิปนี้ 5,000 กว่าโล สีก็จะเข้มกว่าคลิปที่แล้วหน่อย นี่ครับ แล้วเครื่องยนต์ไม่ได้ร้อนที่ว่าน้ำมันโอ้โหจะไหลออกง่ายๆนี่ครับ ถ้าร้อนจริงๆ ผมไม่สามารถจะเอานิ้วรอตรงนี้ได้ มันจะร้อนแน่นอน เนี่ย อัตราการไหลนี่โอ้ โห ไหลแบบลื่นเลย ซึ่งตรงเนี้ยผมบอกไว้เลย หลังจากที่ผมได้มาใช้เจ็ตตัวเนี้ยเนี่ย เดี๋ยวให้ดูเลย ตัวนี้นะ ผมบอกไว้เลย ของจริงครับ กล้าการันตีเลย หลังจากทดสอบมากับตัวเองแล้ว3 ปีกว่าเกือบ4 ปีแล้ว หลังจากที่ผมรู้จักตัวนี้ ผมถือว่าผ่านเลยครับ มันไม่ใช่แค่ดีต่อเครื่องยนต์นะครับ คือตัวเนี้ย ผมบอกไว้เลย มันได้ทั้งเกียร์เฟืองท้ายในน้ำมัน power ได้หมดครับ นี่ผมก็เติมใส่น้ำมัน power รถผม จากตอนแรกที่ว่ามันเริ่มมีอาการแบบเหมือนสถานมือนิดๆตอนนี้นิ่งเลย ก็อยากให้ ทุกคนลองเปิดใจดูนะครับ ว่า ของดีของจริง มันยังมีอยู่จริงครับ ไม่ใช่ที่ว่าอ้างอิงแต่โฆษณา ก็ลองดูครับ เพราะว่า คือเรื่องจริงมันคือเรื่องจริงอ่ะ เนี่ยเห็นชัดเลย สีน้ำมันเครื่อง นี่ระดับเกินมาระดับ 5,000 โล พอรถผมปีหนึ่งถ่ายน้ำมันประมาณ2 ครั้ง อย่างที่คลิปที่แล้วที่ผมเคยบอกไว้ ก็ฝากไว้คิดนะครับ สำหรับคนที่ว่า แค่ได้ยินได้เห็น แล้วก็แอนตี้เลย คือไม่เปิดใจเลย เพราะว่าวงการนี้ก็รู้อยู่แล้ว มันเละเทะมาก็ไม่ใช่น้อย ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นหนึ่งในผู้บริโภคที่เคยมีความคิดแบบนั้น แต่นี้พอลองเปิดใจลองใช้ดูเฮ้ย มันดีเว้ย ของดียังมีอยู่จริง ก็อยากให้ประชาชนได้ตาสว่างครับ ไม่ใช่ที่ว่า ฟังคนนู้นคนนี้มาแล้วก็คิดไปเองว่าเฮ้ยโอ้มันก็เหมือนไอ้นู่นไอ้นี่นั่นแหละ ผมว่ามันไม่ใช่ครับ ลองเปิดใจดูหรือสงสัยอะไร ซักถามมาได้เลย ยินดีให้ข้อมูลเต็มที่ ไม่มีกะโหลกกะลาแน่นอนครับ โอเคครับ ฝากไว้คิดนะครับ ว่าคุณจะ กินเปลือกทุเรียนหรือกินเนื้อทุเรียน แค่นี้แหละครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ